เลขาบอสโจยมนินทร์ออกมาเคลื่อนไหวฝากถึงศิลปินใหม่ที่เพิ่งเข้าสังกัดไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลิน show หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องปฏิบัติตามสิ่งนี้อย่างเด็ดขาดนะคะทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังรับศิลปินใหม่เข้ามาในวงเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองเด็กเจนใหม่ที่เข้ามาล้วนมีแต่กระแสดีๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนางเอกเอยหรือว่านางเอกน้อยนางเอกใหญ่เข้ามาเยอะแยะมากมายพระเอกน้อยพระเอกใหญ่นะคะทุกคนมีการปรับเปลี่ยนเข้ามา สิ่งที่ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะได้มีการกำกับไว้นั่นก็คือข้อตกลงของศิลปินใหม่ที่มีอยู่หนึ่งข้อหลักๆเลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาเสริมให้เนาะทุกคนคือ หลังจากที่ทางผู้จัดการนิกกี้เนี่ยนะคะทุกคนใช่นิกกี้ไหมชื่อนิกกี้เนาะเป็นผู้จัดการเอาเป็นเลขาค่ะเป็นเลขาของทางบอสโจยมนินทร์ผู้จัดการประสันเป็นเลขาของทางบอสโจยมนินทร์นะคะออกมาโพสต์ต่อเนื่องกันเลยสำหรับศิลปินที่เข้าสังกัดใหม่พร้อมบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงต้องทำตามข้อนี้ คือ เลขาได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าศิลปินที่เข้าสังกัดใหม่บ้านฮักต้องเปิดโดยองค์กรเท่านั้นนั่นก็คือเรื่องกติกาของการเปิดบ้านฮักนั่นเองค่ะเพราะว่าศิลปินทุกคนต้องมีบ้านฮักถ้ามีกระแสแล้วก็จะมี เอฟ ซี ของใครของมันเข้าไปรวบรวมอยู่ในบ้านฮักแต่บ้านฮักหลังนี้ต้องเปิดโดยองค์กรผู้ดูแลต้องเป็นคนในองค์กรเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าเหตุใดรู้หรือเปล่านะคะทุกคน สาเหตุที่ต้องให้องค์กรเปิดบ้านฮักให้นั้นนะคะมีสาเหตุหลักๆคือ หนึ่งคือมันจะมีบ้านฮักผีน้อยคำว่าบ้านฮักผีน้อยก็คือบ้านฮักที่แบบว่าสร้างมาเพื่อสร้างความแตกร้าวแตก ความสามัคคีสมานฉันท์กันเออเลขาบอกแบบนี้เลขาบอกว่าบ้านฮักผีน้อยก็คือบ้านฮักที่เสี่ยมให้เกิดความแตกแยกระหว่างศิลปินกับองค์กรจนทำให้ศิลปินหลงเชื่อและไขว้เขว และหลุดออกจากเส้นทางที่ตนเองวาดไว้ตั้งแต่ทีแรก ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนคือมันก็จะมีศิลปินบางคนในบ้านฮักเป็นหกเจ็ดหลังเป็นสิบหลัง เยอะมากๆเลยนะคะแต่มันห้ามกันได้ไหมถามว่าบ้านฮักเนี่ย มันห้ามกันไม่ได้หรอกเนาะว่าจะเปิดเยอะเปิดน้อยสุดท้ายคนนอกก็เอาไปเปิดอยู่ดีนะคะแต่ บ้านฮักหลักๆเลยคือต้องเป็นบ้านฮักที่ทางองค์กรสร้างให้เท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็มีศิลปินอยู่มี เอฟ ซี อยู่แต่บ้านฮักผีน้อยที่มีขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นการจัดแจงกันเอาเองเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้เพราะว่าจากที่สาวเนยไปเห็นมาเนี่ยโอ้โหศิลปินบางคนบ้านฮักหกเจ็ดหลังนะคะทุกคน งงอันไหนของแท้อันไหนของปลอมเพราะแต่ละบ้านเนี่ย สมาชิกก็เท่าๆกันเลยนะคะก็ดูยากหน่อยนิดนึงเราต้องดูผู้ดูแลผู้จัดการถ้าผู้ดูแลบ้านฮักเป็นคนในองค์กรอันนี้น่าเชื่อถือได้นะคะคือหลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยนะคะบอกว่าสำหรับศิลปินที่เข้าสังกัดใหม่เนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะนะทุกคนเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นการจัดแจงศิลปินจัดแจงคนที่เข้ามาเสี่ยมเข้ามาสร้างความแตกแยกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เขาจะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงถ้าเป็นคนในองค์กรหรือว่าผู้บริหารหรือว่าคนในองค์กรเลขาเอ่ยผู้จัดการเอ่ยหรือว่าบอสโจเอ่ยดูแลเองเนี่ยมันจะจัดการได้ง่ายมากๆโดยการที่มีคนมาโพสต์เสียหายหายให้องค์กรเนี่ยไม่อนุมัติเลยหรือว่าเราสามารถลบออกได้เองเพราะว่าเราเป็นคนจัดการบ้านฮักนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเด็กน้อยที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเริ่มหัดไลฟ์สดและอ่านะคะคนเริ่มมีการไลฟ์สดเริ่มมีการสร้าง YouTube ขึ้นมานี่แหละอีกข้อหนึ่งที่อยากมาเสริม YouTube ที่สร้างขึ้นมานะคะทุกคนก็ต้องเป็น YouTube ที่ผ่านองค์กรเท่านั้นก็คือมีคำว่า Official อยู่ข้างหลังนะคะก็อาทิเช่นเนาะน้องจุดๆๆสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official น้องจุดๆๆเพชรบ้านแพง Official ประมาณนี้นะคะทุกคนก็นามสกุลเหมือนเหมือนกันไปทุกคนเลยอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วเด็กที่เข้ามาใหม่บางทีเพิ่งเริ่มหัดไลฟ์สดก็จะมี เอฟ ซี ที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี อืม เอฟ ซี ผีบ้าเขาบอกแบบนี้นะคะทุกคนคือ เอฟ ซี ที่สร้างความแตกแยกสติหลุดหน่อยนะคะก็มาว่าต่อว่าเด็กๆอันนี้ถามว่าเคยเจอไหมเจอนะคะคือเยอะแยะมากมายเนาะเพราะว่าในเรื่องแบบนี้เนี่ยองค์กรต้องผ่านการพิจารณาเองเท่านั้นว่าศิลปินคนไหนที่จะเหมาะสมให้เปิดบ้านฮักไหมนู่นนั่นนี่เพราะว่าการต้อนรับศิลปินใหม่เข้ามาเนี่ยก็ต้องทราบก่อนนะคะทุกคนแล้วก็บอสก็ต้องอนุญาตก่อนไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเข้ามาฉันสร้างเองเลยหรือว่าให้ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักไปสร้างอ่ะแล้วในเรื่องของบ้านฮักผีน้อยเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่ต้องเจอในวงการนี้นะคะมันก็ห้ามกันไม่ได้ คนเข้ามาคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าเนี่ย พวกนี้เนี่ยไม่เอาองค์กรหรอกไม่เอาผู้บริหารด้วยสร้างแต่ความแตกแยกนะคะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น บ้านใดก็มีหมดนั่นแหละนะคะบ้านฮักผีน้อยเนี่ยนะคะทุกคนคือเยอะมากๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการจัดการได้ดีของ ผู้บริหารนะคะนั่นก็คือเลขาบอสโจเลขาบอสโจก่อนที่จะออกมาโพสต์ได้ก็ต้องผ่านบอสโจนั่นแหละจู่ๆคงไม่ออกมาโพสต์เองสุ่มสี่สุ่มห้านะคะอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วกับข้อตกลงใหม่ของศิลปินที่เข้ามาใหม่ นะคะทุกคนคือเยอะมากๆเลยนะในฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย เข้ามาเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องอย่างหนาแน่นเลยในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะก็ต้องรอชมกันต่อไปและปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันจะมีอีกอะไรอีกอันนึงนะคะทุกคนที่เคยเห็นมา ปลอมแปลงว่าเป็น เอฟ ซี คนนั้นคนนี้แล้วไปคอมเมนต์ เข้าใจไหมทุกคน คือ ทำให้สร้างความเกลียดชังให้กับศิลปินที่ตนเองไม่ชอบ แต่ไปแฝงว่าตนเองเป็น เอฟ ซี ของศิลปินคนนั้น ประมาณนี้ทุกคนเก็ตไหม คือมันมันมีแบบนี้เยอะมากๆเลยนะ คือเอาคนนั้นไปเปรียบเทียบกับคนนี้คนนี้เปรียบเทียบกับคนนั้น ซึ่งสิ่งที่เราเห็นมานะจากที่เราทำข่าวหมอลำมาสิ่งที่เราเห็นก็คือ เมื่อไหร่ที่มี เอฟ ซี ศิลปินคนไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหมอลำนักร้องลูกทุ่งก็ตามนะคะ ถ้าไปลุกลานในพื้นที่ของคนอื่นเนี่ย ในคลิปของคนอื่นไม่ใช่คลิปของศิลปินตัวเองเนี่ยมันจะดูไม่น่ารักขึ้นมาทันที อะไรดูไม่ดูไม่น่ารัก เอฟ ซี ดูไม่น่ารักนะคะ ทุกคนแล้วก็จะทำให้เสียหายไปหาศิลปินของเธอด้วยของตนเองด้วยของคุณด้วยนะคะ มันก็ถือว่า รักให้ถูกทางอะถ้าเป็นศิลปินถ้าเป็น เอฟ ซี ศิลปินจริงๆนะแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ผีน้อย เอฟ ซี แบบหลอกๆลวงๆนะคะ สร้างแอคขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความแตกแยกร้าวฉาน อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเพื่ออะไรนะคะบ่ทราบว่าเหตุเพื่ออีหยังนี่แหละมันก็เลยทำให้ทางผู้บริหารต้องออกมาจัดการอย่างเด็ดขาดนี่คือข้อตกลงที่สาวเนยเอามาพูดให้ฟังสำหรับศิลปินที่เข้ามาในสังกัดใหม่ในเรื่องการเปิดบ้านฮักในเรื่องการรับมาลัยต่างๆนานาเพราะว่ามันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังอยู่แล้วนะคะ ทุกคนหรือศิลปินคนไหนที่แบบว่ามี เอฟ ซี เยอะพอสมควรบอสเปิดบ้านฮักให้แน่นอนนะคะบอสคงไม่ปล่อยให้ลอยแพหรอกค่ะทุกคนทุกคนในสินอ่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมีบ้านฮักแทบทุกคนนะคะไม่น้อยก็มากแต่มีแทบทุกคนเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดแจงอย่างดีของผู้บริหารก็เหนื่อยแทนนะศิลปินมีเป็นร้อยก็ต้องไปจัดการบ้านฮักให้เป็นร้อยบ้านแบบเนี้ยก็ยอมใจเช่นเดียวกัน แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็จะสร้างความแตกแยกร้าวฉานให้กับศิลปินกับองค์กรอย่างถึงที่สุดนะคะ ทุกคนอาจจะเลเวลต่ำไปหาเลเวลสูงสุดเลยก็ว่าได้สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ